สวัสดีค่ะ พบกันอีก EP หนึ่งแล้วนะคะ กับดิฉันหมอแก้วนภาพรเภสัชกรแผนไทย กับรายการฟ้าทลายโจรเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันเนาะสบายดี หรือว่าเป็นคำถามใหม่อีกคำถามหนึ่งที่เราจะถามทักทายกันก็คือ ฉีดวัคซีนหรือยัง ถ้ายังไม่ฉีดก็ไปจองนะคะ ถามว่าจองได้ที่ไหนล่ะ ก็จองตามแอปต่างๆ ที่เขาได้เปิดให้จองนะ จะเป็นแอปของค่ายมือถือ 3 ค่าย จะเป็นแอปของหน่วยงานองค์กรต่างๆ โรงพยาบาลต่างๆมีเนาะก็มีเปิดให้จองเป็นระลอกระลอกระยะระยะ ก็ฉีดเอาไว้สักหน่อยก็ดี ถ้าคุณเป็นผู้ป่วยที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน Home Isolation เขาก็จะมีการให้อาหารนะคะ หรือว่าติดต่อประสานงานเรื่องของเตียง เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นลิงก์ให้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการได้ช่วยเหลือ ท่านผู้ชมที่กำลังเดือดร้อนอยู่นะคะ สำหรับวันนี้สาวๆเป็นยังไงบ้าง อยู่ที่บ้านรู้สึกเป็นไง เบื่อหรือยังทำงานอยู่ที่โต๊ะที่บ้านนะคะโต๊ะที่บ้าน <laughs> หรือทำงานอยู่ที่ในครัวก็ถ้าเบื่อหรือว่าห่อเหี่ยวหดหู่หัวใจ ดิฉันมีสมุนไพรที่จะช่วยทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าสดชื่นนะหรือว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นลมบ่อยๆ จะหน้ามืดตามัวบ่อยๆไม่ดีนะสำหรับสุภาพบุรุษหน้ามืดตามัวนี่เป็นคำพูดที่ไม่ดีนะคะ <laughs> แต่จริงๆแล้วก็คืออาการป่วยอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คืออาจจะเกิดจากการที่เลือดลมในร่างกายสูบฉีดไหลเวียนผิดปกติ หรือบางคนหดหู่อยากจะฆ่าตัวตายอยู่วันยังค่ำอ้าวทำไมเป็นงั้นน่ะ ก็อาจจะเป็นที่ว่าฮอร์โมนในร่างกายเกิดความผิดปกติหรือบกพร่องไป ก็ทำให้เกิดอาการแบบนั้นได้ สมุนไพรที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือ สมุนไพร5 ดอก 5 ดอกมีดอกอะไรบ้าง ก็จะมีดอกบัวหลวง ดอกสารพี ดอกมะลิ ดอก บุญนาค อ้าว ขาดดอกพิกุลนะคะ ก็ ไม่เป็นไรเราใช้แค่4 ดอก ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะทำทานเองที่บ้าน
Okay.
ก็ไปหาเด็ดดอกพิกุลนะตามวัดก็ได้ <laughs> ข้างรั้วดิฉันเคยไปเด็ดนะคนก็หาว่าดิฉันบ้า โอ้ก็เด็ดเด็ดเด็ดมาแล้วเอามาต้มนะต้มเท่าที่หาได้ก็คือเราอาจจะต้มพิกุลใส่กับ ขิงสดยังได้เลยเดี๋ยว EP หน้าจะลองทำนะพิกุลสดสดขิงสดสดแล้วก็ใช้ใบเตยสดสดนี่เราต้มกินเพื่อบำรุงร่างกายของเราแก้อ่อนเพลียละเหี่ยใจแก้ไข้แก้ร้อนในกระหายน้ำอย่างได้เลยนะคะ สูตรของเราก็ไม่ได้มีอะไรมากนะอย่างละ50กรัม50 50 50แล้วก็ยังมีน้ำผึ้งอีกใส่เข้าไปอีกสัก 3-4 ช้อนโต๊ะนะน้ำสัก500มิลลิลิตรเพื่อที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า เอาละค่ะเราก็มาเริ่มกันเลยเริ่มแรกเปิดฝาหม้ออุ้ย <laughs> ไม่ต้องบอกก็ได้มั้งอันนี้ <laughs> ใส่สมุนไพรลงไป อย่างละนิดละหน่อยละกันเพราะว่าจะได้เดือดเร็วๆเนาะเพราะว่าเราสาธิตน่ะ สมุนไพรลงไป เติมน้ำให้ท่วมยานะ ถ้าไม่ยาไม่ลงก็อาจจะใช้ ทัพพีกด ปิดฝา เปิดไฟ ก็ต้ม ธรรมดาเอาไว้แบบ 20 นาที รอให้สียาออก แล้วก็ฤทธิ์ของยาออกอันนี้เขาเรียกว่าการสกัดด้วยน้ำร้อน หลังจากนั้น หลังจากที่มันเดือดได้ที่แล้วเราก็จะนำมากรองเอากากออก แล้วก็จะเติมน้ำผึ้งคนให้แห้งรอให้เย็น ใส่ตู้เย็นไว้หรือจะเติมน้ำแข็งเป็นเครื่องดื่มก็ได้นะคะ โอเคแล้วก็เดือดได้ที่แล้วค่ะแล้วก็ปิดไฟ เปิดฝา เราก็เทเลยกรองเอากากออก
Okay.
ข้ามขั้นตอนเลยเขาเรียกว่าคนขี้เกียจน่ะ อันนี้ เสร็จแล้วเราก็จะได้ตันตันเทรน น้ำสีออก เหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลเนาะ เราก็จะมาเติมน้ำผึ้ง ที่เราเตรียมเอาไว้ เป็นไง สวยงาม ถ้าเราจะไม่กรอกใส่ขวดใส่ตู้เย็นเราก็อาจจะเอาไว้แบบนี้ แล้วเวลาเราจะกินแล้วก็ไปอุ่น กินเป็นชาร้อนก็ได้ หรือถ้า เราไม่ กินเป็นชาร้อน กรอกใส่ขวดใส่ตู้เย็น แล้วก็เติมน้ำแข็งเข้าไปหน่อย กินเป็นเครื่องดื่ม ผลไม้ชาดอกไม้ เครื่องดื่มชาดอกไม้ก็ได้เลยนะคะอ้าวลองเอาไปทำทานกันนะคะคงไม่ยากเกินไปเนาะ ก่อนจากกันวันนี้ขอกำลังใจให้กับทางหมอแก้วและทีมงานค่ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางรายการฟ้าทลายโจรของเรานะคะฝากติดตามไปอีกหนึ่งช่องทางทาง Facebook เพจ Laila in ของเราด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้มีคลิปดีๆแบบนี้สู่ท่านผู้ชมค่ะ ก็ก่อนจากกันฝากเป็นกำลังใจ ให้กับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านที่กำลังท้อถอยทุกข์หนักแล้วก็หมดกำลังใจเราอย่าหมดกำลังใจนะ ต้องมีความหวังอยู่เสมอต้องอดทนอยู่เสมอและรอคอยเวลาของมันเพราะทุกอย่างมันมีเวลาและวาระ มีวาระ เกิดขึ้นและก็มีวาระดับไปเพราะฉะนั้นไอ้โควิดมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปหรอกเดี๋ยวมันก็ต้องดับไปเป็นเรื่องปกตินะคะเอาเป็นว่าให้กำลังใจกับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านทุกคนและเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้บายบายสวัสดีค่ะ พูดถึงดอกไม้ บ้านเรามีดอกไม้มากมาย ดาดดื่น จะเป็นดอกสารพัดดอกนะคะ <laughs> แต่มีอยู่ดอกหนึ่งที่เราไม่ชอบเนาะ ดอกเบี้ย ไม่รู้เป็นไร รู้สึกว่าขึ้นเอาขึ้นเอาไอ้ดอกอื่นไม่ขึ้นขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย <laughs> ก็นึกถึงดอกบัวนะ ดอกบัวเนี่ยผูกพันกับคนไทยมานาน อยู่ในสายเลือดของคนไทยว่างั้นเถอะ ถึงขนาดบางคนใช้ชื่อของดอกบัวมาตั้งเป็นชื่อลูกเป็นชื่อเมืองเป็นอะไรอีกเยอะแยะเลยเป็นทั้งยาเป็นทั้งอาหารแล้วก็คนเนี่ยก็ยังนำ เพลงแต่งเพลงให้กับดอกบัวก็รู้สึกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทีเดียวนะคะอย่างเพลงบัวตูมบัวบานลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยละหานมีทั้งบัวตูมบัวบานอันนี้ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับดอกบัวอีกเพลง เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ก็เป็นเพลงบัวขาว เห็นบัวขาวพราวอยู่ ในบึง ใหญ่ อันนี้ก็เป็นเพลงดอกบัวอีกเพลงหนึ่งนะคะหรือจะเป็นเพลง อานาถเรือลำบัวบานเนื้อน้ำอยู่ห่างคน ลับตาอยู่จนกลางบึง ตกดึกน้ำน้อยบัวคอยรำพึงอันนี้ก็เป็นเพลงบัวกลางบึงนะคะ <laughs> ก็เป็นเพลงโบราณทั้งนั้นเลยเพลงสมัยใหม่ก็น่าจะมีนะเพลงเกี่ยวกับบัวแต่ว่าอ๋อก็มีนะมีของคุณคัทริยาบัวแดง ทุ่งเอ๋ยทุ่งบัวแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ก็ดิฉันก็ได้มีเพลงเกี่ยวกับเรื่องของดอกบัวด้วยเหมือนกันนะคะลองฟังดูค่ะ ดอกเอ๋ยดอกบัวไทย มากมายสีสวยสด งดงามหลาย ใครเข้าขานานนามตามอย่างไทย เพราะสอดคล้องกับดอกใบ บัวขาวและบัวแดง บัวพัน และบัวเพื่อน หรือบัวแบ้ อุ้ย <laughs> จะดีอยู่แล้วเชียวรู้จักกันไหมบัวแบ้บัวแบ้ก็คือบัวเผื่อนเป็นภาษาอีสานบ้านดิฉันนั่นเองนะคะก็ คุณประโยชน์จากดอกบัวก็มีมากมายนะเป็นยาเป็นอาหารใบก็ห่อเป็นห่อหมกก็ได้ห่อข้าวต้มมัดก็ได้โอ้คุณประโยชน์มากมายเลยคนโบราณเขาใช้เกสรบัวในการที่จะทำสมุนไพรใช้ดีบัวในการที่จะรักษาไข้แก้โรคที่เกิดแต่ดีนะคะก็คือดีของบัวก็คือเป็นเมล็ดบัวแล้วเราแกะออกจะเห็นข้างในที่เป็นใบเล็กๆนั่นแหละเขาเรียกว่าดีบัวนะคิดว่าบ้านเราก็อาจจะหาได้ไม่ยากเนาะตามร้านขายยาหรือว่าถ้าเราจะไป ที่บึงแล้วไปเก็บบัวมาก็คงหาดีบัวได้ไม่ถึงกิโลหรอกเป็นว่าไม่ยากหรอกไปสั่งร้านยาง่ายที่สุดเลยนะคะ